น้องซ้ายเนี่ยฉเท่าไรครับหนึ่งแสนบาทครับจังหวะนั้นนี่มันเป็นจังหวะไหนจังหวะที่เราชนะน็อรอ่ะจังหวะเขาเตะมาแล้วแล้วเราบวกบวกวมันซ้ายครับซ้ายเขาตกพอดีใช่ไหมครับใช่ครับแล้วกับซ้ายเดียวเรียบร้อยเลยเนอะครับก่อนที่จะน็อกเนี่ยเราหนักใจอ่ะก็หนักครับก็ แรงประทะแล้วเปียบๆครับเพราะเวทใหญ่ด้วยครับเล็กใหญ่ใช่ใช่อได้ปัดเดียวก็ถือว่ากับมี่ด้วยใช่ครับใจะงานศิลป์จากใครแสนงานจากใครบ้างก็หลายหคนครับพี่รวมๆกันมาครับจะเอาหลักๆมีใครบ้างก็มีพี่หนุ่มตอนหมดยกมาพี่หนุ่มพี่หนึ่งพี่แน่ครับพี่ชูทางด่วนชูนะชายใช่ครับแล้วจบไปนี้เห็นเมื่อกี้ไปกี่คนอ่าเห็นขึ้นกับแสนตนครับยี่สิบเอ็ดทันที่ยี่สิบเอ็ดครับ น,น้ำหนักเขาบอกไว้เท่าไหร่2124ครับประมาณ224ครับโอเคไหมโอเคครับก็เวทนี้ครับ123 124ครับครับผมวันนี้พอใจร่างกายก็ยัง,งต้องไปปรับปรุงอีกเยอะครับครับผมนะครับอยากจะขอบใครไหมครับก็ขอบคุณวาร,รันครับที่ดูแลแล้วก็ขอบคุณทีมงานสนับสนุนทุกๆท่านครับทีมงานพี่หนุ่มบางกะดีทุกๆคนครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อครับก็มันเยอะครับก็ขอบ

ถ้าเราไม่เพไม่ลดเลยเขยมเ็วหมนกนเขยอมหัวเร็ว้นนะห่วนั่นคือก็กาสทุกทางล้็ยออหัวหมกว่าเก็เ็มได้ไปวยกเบกนเป็นรูปขานไม่อยางว่ามันยกค่าด้วยจังว่ามันยกค่าได้ด้วยจ่องเร่ง ไมอไม่หรอกันนี้ <S 1> <S 1> <S no นีนุถ้าไม่พลาดเมืราจะพูดนี่ในเกมเป็นแบบไหนบ้างในในความคิดของบอลเราผมว่าต้องชนะถ้าไม่พลาดนะจังหวะเดียวเลยเนาะผ่านเดียวเกมรอได้จังหวะมันเตะแล้วก็ผมนึกว่าเสียหลักนะผมว่ายังไม่โดนหมักเลยจังหวะนี้ที่ต่อทีนี่มึงมั่นใจไหมบังมั่นใจเราใหญ่กว่าเขาไงที่ต่อทีเห็นเขากระเด็นเลยเขามีอาการด้วย เป็นกำลังย้ายครับคุณหนุ่ยน้องเป็นไงบ้างโอเกมกำลังดีๆเนาะทีต่อทีนี่ดูได้เปรียบชัดเจนเลยอเกมมือได้ไหมอ่ะเอกไหมอ่ะน้ำมือออกไหมสารน้ำมือก่อนน้ำมือไหมครับเจร์เคิดว่าถ้าไม่ไมพลาดจังหวะนั้นนี่เกมเป็นไงน่าจะน่าจะเป็นของเราเนาะน่าจะคุมได้โอ้วันนี้วันนี้ต้องต้องบอกว่ามาดีมากเหนือความคาดหมายเลยเกิดอะไรขึ้นกรถไฟนี้โอ้โห เน้นเน้นเป็นพิเศษเนาะเสียใจแทนเลยวันนี้เนาะถือว่าการนีไ้ได้ไดด <laughs> ค,ครับน้องฝากอะไรถึงแฟนของเอฟซีหน่อยค,ครับวันนี้ขอโทษวยครับวันนี้ที่ทำไม่สำเร็จครับซูๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม